คงเป็นภาพที่เราเห็นจนชินตาเลยนะครับกับทหารจำนวนมากในกรุงเทพนะครับคุณทราบไหมครับว่าพวกเขารู้สึกยังไงบ้างกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ครับ
ตอนนี้ผมนี่ เหนื่อยล้า ไม่ไหวแล้ว ไม่รู้จะได้กลับตอนไหน ถึงบ้านแล้ว
ตั้งเกิดเหตุการณ์นี้ไม่ได้กลับบ้านมานานหรือยังครับ
ก็สองเดือนแล้วรีบๆเลิก ชุมนุมแล้วนะครับ จะได้กลับบ้าน
อยากให้คนไทยรักกันครับ
อยากให้มันสงบไวๆครับ ไม่ให้คนไทยทะเลาะกันครับ
กดดันอะ แต่ก็ไม่กลัว อ่าอยากให้อ่าช่วยรักกันอะ เพราะยังไงเราก็เลือดสีเดียวกัน ยังไงเราก็เป็นลูกของพ่อหลวงเหมือนกันครับ
ให้ รักกันสามัคคีกันแล้วก็ จะทำให้ประชาชนส่วนใหญ่เดือดร้อน
อยากให้บ้านเมืองสงบสุขเร็วๆครับเพราะว่า ตอนเนี้ย ทุกคนก็ ต่างแตกต่างเป็นฝ่ายอยากให้คนไทยรักกันครับ